มาค่ะ เรามาชิมกาแฟตัวนี้กันนะคะ กาแฟตัวนี้ดียังไงนะคะ ดีตรงที่ว่ามันช่วยลดน้ำหนัก ช่วยเรื่องผิวด้วยนะคะ แต่เป็นลดน้ำหนักที่ค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบไม่เร่งด่วนมากนะคะ อ่ะโอเคนะคะ หน้าตาก็จะเป็นซองแบบนี้ มี 15 ซองในถุงนี้นะคะ เราขายให้คุณราคาแค่ 188 บาท โปรโมชั่นสำหรับเดือนตุลาเลยจ้ะ อ่ะมาชิมกันเลยนะคะ มาชิมกันเลย โอเค นี่นะคะ ตัดนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ 32 อย่างมีอะไรบ้าง เยอะมากนะคะ ผิวส้มแขกนะคะ แล้วก็ครีมเทียมนะคะ ซึ่งทำมาจากถั่วขาว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ น้ำตาลมาจากซูโครสนะคะ หอม หอมเหมือน กาแฟคั่ว <laughs> เดี๋ยวรสชาติมาบอกกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นแบบไหน อย่าลืมนะคะ นี่หาซื้อไปหาซื้อกินก็ได้นะคะ หรือทักมาก็ได้ เอาที่สบายใจ ขมหวานมัน รสเดิมเลย เป๊ะนะคะ อร่อยสำหรับคอกาแฟนะพี่ว่า เพราะว่าเขาขมหวานมันเลยนะคะ เขาไม่หวงกาแฟ ใส่กาแฟคั่วน่าจะค่อนข้างเยอะเนาะ มีเขาเรียกฮะ ผิวส้มแขกทำให้เรา ช่วยระบายนะคะ แล้วก็มีตัวที่บำรุงผิวก็คือคอลลาเจน 15 ซองอยู่นี้ พี่ว่าคุ้มนะ กินถ้าเกิดเร่งด่วนอยากจะให้ลดเร็วๆก็เป็นเช้าเย็นเช้าเย็นได้เลยนะคะ ถ้าใครติดกาแฟมากๆก็จัดไปนะคะ โอเค วันนี้ชิมให้ดูแล้วนะคะ กาแฟตัวนี้รสชาติขมหวานมันนะคะ อยากได้ราคาโปรโมชั่นสำหรับเดือนตุลาเป็นเดือนเกิดสำหรับพี่นะคะจะทักมาเลยนะคะ 188 บาทจ้า ไปแล้ว